รีวิวเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นสติน FS สองหกห้าศูนย์ นะครับ ตำหนิอยู่ตรงนี้ นี่ที่เดียวที่เดียวนะครับ ตอนนี้คือติด N อยู่นะครับ อ่ะ ลองดู ตัวนี้เล่นง่ายเพราะว่าคาบูเป็นผ้าปั๊มทั่วไปนะครับ ผ้าปั๊มเจ็ดหกเจ็ดทั่วไป ก็เกิดว่ามันมีปัญหาวันหน้าก็สามารถเปลี่ยนคาบูง่าย อ่ะ ลองสตาร์ทดูครับ เครื่องแน่นปึ๊กเลย เอาเร่งหน่อย เร่งเลย อ่า เป็นเบนซินสองจังหวะ ยี่สิบหก ซีซี นะครับ สตินนะครับ เก่านอกเก่าญี่ปุ่นนะครับ นี่ขนาดติด N ยังรอบดีเลยนะ สำหรับท่านที่ชื่นชอบไซส์ ยี่สิบหก ซีซี นะครับ สวิตช์กดดับคือสีแดงบนแฮนด์ อ่า ลานดึงปกติแต่ว่าไม่หนัก น้ำหนักก็อยู่ประมาณ สี่โลปลายๆนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับตัวนี้ เร่งอีกทีนะครับ เร่งอีกทีนะครับ โอเค อ่า ดับเครื่องดึงใหม่ เครื่องแน่น เครื่องแน่นเลย อ่า ใครที่ชื่นชอบแบรนด์นี้นะครับ สามพันหกร้อย บาทรวมส่งนะครับ จริงๆ สามแปดแหละ แต่ลดค่าตำหนิให้ไปหน่อยนึง สามหก รวมส่งของแถมครบ ใบมีดสายสะพาย กระปุกผสมน้ำมัน แล้วก็ชุดเครื่องมือนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ